สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ บ้านของผม มีโครงการจะทำบ่อปลาคราฟห้าตัน นี่นะครับ ผมจะย้ายปลาพวกนี้นะครับ มาไว้บ่อฝั่งนี้ นี่นะครับดูบ่อห้าตันครับ ตอนนี้นะครับลูกปลา ตัวนี้เป็นลูกปลาลูกนอกนะครับขอโทษนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวละสิบบาท ส่งทั่วประเทศเลยครับ จะปิดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีนกมากิน นี่ครับทางกอแบบนี้ผมจะไม่ใช้แล้วสำหรับบ่อนี้ผมจะกั้นเป็นบ่อในตัว ดูนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณครับ